สำหรับชาวราศีพิจิก คลิปนี้ห้ามเลื่อนผ่าน เพราะอาจจะเป็นคำเตือนสุดท้ายจากจักรวาลมีเรื่องราวสำคัญ ค่อนข้างมากในช่วงเดือนนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ สำหรับชาวราศีนี้ โชคในเรื่องของการเงิน จะเข้ามาในแบบไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะได้ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำมาแล้วธุรกิจการค้าที่คุยกันมานานแล้ว เหมือนมันจะ ไม่จบแต่มันจบแล้วมันจบได้สวยด้วย แล้วถามว่าการเงินดีไหมรวย เพราะฉะนั้นอดทนอีกนิดนึง ความสำเร็จของชาวราศีนี้ กำลังรออยู่ เพราะฉะนั้น ไพ่คิงเหรียญเป็นตัวแทนของความมั่งคั่ง เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยเฉพาะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นชาวราศีที่ค่อนข้างบ้า เขาเรียกว่าทำอะไรแม่งทำสุดแล้วมีคนเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง แล้วในศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าชาวราศีนี้เป็นนักเวทแห่งความลับ แล้วชาวราศีนี้เป็นผู้ที่มีจิตสัมผัสมีพลังที่ค่อนข้างเหนือธรรมชาติ sixth sense ไม่ค่อยพลาด แต่บางครั้ง ช่วงที่จิตมันยังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่มันก็มีพลาดบ้าง แต่พอเริ่มโตขึ้นชาวราศีนี้จะ เขาเรียกว่าจะพลาดน้อยมาก เอาเป็นว่าเรื่อง